โอ้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ เมียใส่ซักผ้าครับพี่น้อง นี่เราก็สิได้ซักตัวพี่น้องเอ้ยเมียใส่ก็ต้อง เฮ็ดน้ำเพิ่นตัวครับมื้อนี้ซักผ้าซอยเมียครับเลิกงานมาพี่น้อง จองซักผ้าครับผม ดิสิได้ไปพาพี่พาน้องไปเบิ่งทั้งทั้งหม้องห้องซักผ้านำครับว่าสวีเดนห้องซักผ้าเป็นแนวใด บ่ได้เสียเงินเลยครับมันเป็นของหมู่บ้านครับบ่ได้เสียเงินครับผมบายวนไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ก็นี่แหละครับแยกผ้ากันครับนี่ โอ้อยู่เมืองไทยบ่เคยซักจักเทื่อเลยครับผ้ามีแต่เมียซักครับมันมาอยู่นี่ เฮ็ดซอยเมียสุดทุกแนวครับซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ เมียก็เมื่อยกันครับพี่งานด้วยกันครับเมื่อยกันครับผม นี่ล่ะบ่าวเพิ่นก็แยกผ้าซักครับพี่น้อง เมียเฮ็ดกับข้าวให้ลูกครับผม ให้ลูกกินนำกันนี่แหละครับซอยกันครับพี่น้อง นักซอยกันหาบ เด้อพี่น้องเอ้ย ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำครับ พี่น้องนี่แหละ ลูกชายจังหน่อยไปซ้อมบอลครับ ลูกชายหน่อย ก็นี่แหละครับไทยโทรศัพท์จับให้นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ยเมียใส่กับฝ้าวเฮ็ดปั๊บเลยผมก็ได้ บ่ค่อยย้านหรอกครับเมียน่ะใส่ซักผ้ากับฝ้าวเฮ็ดครับ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ เห็นเพิ่นว่าคันซักซักผ้าซอยมื้อนี้มื้อแลงสิจัดให้จักดอกว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> แม่นบ่พี่น้อง ก็ได้อยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะนี่นะครับแยกผ้าแยกนี่ละเด้อพี่น้อง เสียพี่น้อง มื้อนี้ก็เลิกงานกับฝนตกอยู่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย สวีเดนกับฝนหน่อยมันยังยังเป็นตั้งแต่วันจันทร์แล้วครับ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานเฮ็ดการไปซั่นล่ะอยู่บ่ได้สำบายเด้พี่น้องอยู่เมืองนอก ก็ลำบากคือกันนี่แหละครับ อยู่ไสก็ลำบากเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็สู้ๆครับผม เฮ็ดแยกผ้าซอยเมียซักผ้าครับผม เสื้อผ้าก็อาทิตย์หนึ่งซักเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง เจ้าหลายปานนี้ แยกผ้าซักครับ พี่น้องเอ้ย อยู่กันนี่แหละครับอยู่สี่คนครอบครัวนี่แหละครับผม แยกผ้าแยกแพรเนาะพี่น้องเนาะโอ้ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ชีวิตเมืองนอก ทำเองทุกอย่างครับผม บ่คือบ้านเฮาเด้อครับบ้านเฮานี่ยามอันนี้ก็ กับข้าวแลงจอดซื้อหน้าปากซอยแล้วเนาะได้กินเนาะนี่อันนี้ก็ต้องมาเฮ็ดกับข้าวเองครับผม นี่เด้เมียผมก็เฮ็ดกับข้าว นี่นะครับ เปลี่ยนหน้าที่กันครับผมซอยกัน นี่เด้เฮ็ดหยังกินเนาะเพิ่นมื้อนี้ผมก็สิซักผ้าเมียก็สิเฮ็ดกับข้าวครับผมเฮ็ดหยังกินเฒ่าเฮา
หมูพะโล้
โอ้นี่เมียผมเฮ็ดหมูพะโล้เด้อพี่น้องนี่เด้อ หมูพะโล้ครับพี่น้องนี่เด้อ โอ้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องนี่พุ่นน่ะเบิ่ง เมียใส่ซักผ้าก็ เว้าวนก็สิบ่ย้านเมียดอกแต่หั้นบอกว่า เอาแฟบมาปั๊บพนมอยู่ไสว่าซั่น มีไข่พร้อมไข่พะโล้หมูพะโล้ครับผมพี่น้อง นี่ล่ะ เดี๋ยวบ่าววนเวียนหน้าที่เจ้าของก่อนเมียมอบหมายให้แล้ว เป็นภารกิจเร่งด่วน แยกผ้าไปซักว่าซั่น นี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวบุญจะพาลงไปเบิ่งของซักผ้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ไปแล้วพี่น้องเฮ็ดภารกิจเร่งด่วนครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีภารกิจเร่งด่วน เมียสั่งให้จัดการผ้าพี่น้องเลย ไปเด้อพี่น้อง ไปกันเด้อเฒ่าเฮ็ดภารกิจเร่งด่วนนะเด้อ มื้อแลงอย่าลืมสัญญาเด้อ สองดอกว่าซั่นเด้อเมียว่า เฮ็ดภารกิจเร่งด่วนแล้วล่ะ เมียใส่ซักผ้าก็บ่อยากเมียแล้วก็บอกว่าแฟบอยู่ไสพระพนมพร้อมว่าซั่น นี่พี่น้องเอ้ย ชีวิต หนุ่มลูกสอง เมียหนึ่ง ซักผ้าให้เมีย ซอยกันพี่น้องเลย อยู่เมืองไทยโอ้บ่เบาวนบ่เคยซักจักเทื่อเลยมีแต่เมียล่ะซัก ผิดครูผิดค่ายผิดครูบาอาจารย์เบิด มาอยู่เมืองนอกนี่ครูบาอาจารย์เสียเบิดล่ะพี่น้องเลย ย้อนซักผ้าให้เมียนี่ล่ะ ของรักษาไปเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย ประเทศเนาะพี่น้องเนาะซอยเหลือกัน กับลูกกับเมียอันเป็นที่รักยิ่ง นี่แหละครับอ่ามองอยู่เบาอุบลนี่ก็ที่ ของซักผ้าก็ที่ คำมีตึกนึงพี่น้องฝนสิตกแหน่น้อย
ครับ
เด้อพี่น้อง อายุอีกตึกนึงครับผม
ช่วยเหลือกันครับ
ช่วยเหลือกันครับพี่น้อง เห็นบ่ ใช่หน่อยว่าช่วยเหลือกันครับเด้อ ช่วยด้วยร่วมด้วยช่วยกันนะลูกเนาะ
ครับ
นี่ ว้าว นี่แหละพี่น้องมาอีกตึกนึงปึ๊บนี่ มันบ่ปึ๊บปั๊บแต่บ่ซักบ่ซักรถลงไปได้พี่น้องมันต้องได้จองได้แจงมันได้นี่ ก็มีการจองมีกุญแจจองพร้อมหมดแล้ว มันจะบ่ซักปุ๊บปั๊บซักบ่ได้แล้ว นี่เป็นมันนี่ นี่ครับ เป็น เดือลงมานี่พี่น้องเลย ไฟก็เปิดอัตโนมัติ ปั๊บอันนี้สิมีกุญแจเฉพาะอันนี้ก็คือของไผของมัน แบบการซักผ้านี่ก็สิมี กุญแจนี่เขาก็ปืนเขามาบ่ได้เด้พี่น้องต้องอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่ครับ นี่ครับซักผ้าก็สิเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย เข้ามาดู ปั๊บ นี่เด้ นี่เบาบนไม่เบิ่งเบาบนจองไว้นี่นะครับ สามสิบเจ็ดนี่ที่ที่ว่าอันบ้านเบาบนเนี่ยคือหมายเลขสามสิบเจ็ดอันนี้ก็คือ เราจองแต่ห้าโมง อันนี้จักโมงแล้วเนาะนี่สิหกโมงแล้วตัวนี้ ห้าโมงหอสองทุ่มพี่น้อง มันมีสามเวลาครับอันนี้ก็คือวันที่ครับนี่ วันที่ต่อไปอันนี้วันที่หกเนาะครับวันนี้วันที่หกก็คือ ซักได้ห้าโมงหอสามทุ่มครับ แล้วก็เวลาเช้านี่ก็มีเจ็ดโมงหอเที่ยงสิครับ มีอันนี้เที่ยงหอดห้าโมงแลงครับนี่ ก็จะมีผู้อื่นก็จองไปมื้ออื่นก็มีผู้อื่นจองห้องสามสิบห้านี่ครับผม นี่ครับก็สิมีนี่บ่าวจองไว้นี่นี่คือวันที่หกเนาะนี่ สิจะมีกุญแจประมาณนี้ครับ กุญแจก็สิจองไว้ของมันครับผม นี่ครับนี่สามสิบเจ็ดนี่สิเป็นกุญแจจองอยู่ครับก็คือเขาจองนี่ปุ๊บที่หกนี่ปั๊บเข้ามานี่ จังซี่ครับพี่น้อง นี่ ก็สิ เปิดเข้าไปนี่ครับนี่กุญแจเปิดพี่น้องที่ละ นี่เห็นบ่พี่น้องเบิ่ง นี่แหละครับ ใหญ่โตอลังการพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเอาไปขึ้นก่อน โอ้นี่ล่ะพี่น้องชีวิตเมืองนอกไม่ได้สบาย เหมือนอย่างที่คิดพี่น้อง ลูกชายมาสอยกันเด้นี่ เบาบนสิเอาผ้าใส่ให้เบิ่ง นี่ล่ะ นี่เด้พี่น้อง เป็นสิซัก มีสามเครื่องครับผมนี่ครับ นี่ แต่นี่ซุ่ม ถุงถุงเท้าซุ่มเกงนอกก็เกงในเครื่องนอกเครื่องในเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับนี่เขาบ่ให้ใส่นี่ได้เขาให้ใส่ถุงนี่ครับผม ให้ใส่ถุงจังซี่แล้วก็ รุดดีเนาะนี่พี่น้องเลย อยู่เมืองไทยนี่ห้วยซักผ้าให้เมียนี่โอ้ญาติเมียบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า อยู่เมืองนอกก็ บ่ย้านดอกครับแต่เกรงใจครับผม ก็คือบ้านล่ะครับ บ่ได้ย้านเมียดอกเมียไปใส่ซักผ้าก็แฟบอยู่ไส ปรับผ้านุ่มพร้อมแม่นบ่ลูก นี่เด้ผมสิมาเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวลูกชายหน่อยมาซอยพร้อมด้วยกันเพิ่นแผนกใส่แฟบตัวครับนี่ อันนี้เดี๋ยวเบาวนใส่ไปก่อน นี่ใส่เบิ่งเนาะพี่น้อง มีครบเบิดครับตู้ออกตู้อบอันนี้คือนี่ใส่นี่ไปก่อน นี่มันมันบ่เต็มเนาะครับเนาะอันนี้เราใส่อีก ให้มันนี่จักหน่อย ก่อนนี่ นี่เลยครับใส่พอหาบ่ยัดหลายครับมันสิบ่สะอาดครับผม เสร็จไปแล้วครับอันที่หนึ่ง อันที่สองอันแผ่สีเนาะพี่น้องเนาะ เช็ดตอกเช็ดตัว นี่แหละพี่น้องซักผ้าซักแพรเลยพี่น้องเลย อยู่เมืองไทยบ่ได้ซักจักเทื่อเลยมีแต่เมียล่ะซัก มันอยู่ที่ของรักษา ไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ครูบาอาจารย์เพิ่นบ่อยู่นำแล้วล่ะ บอกลงมาแต่เด้อพี่น้องเด้ออย่าไปซ่าเด้อ บอกว่าบ่ได้หัวบ่พี่น้องถ้าบ่ได้หัวก็ย่อเกิดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ สรุปหัวลงบอลไปพี่น้องเอ้ยจะไปซีเรียสเถอะ มื้ออื่นก็เช้าแล้วล่ะ นี่ อ้อม อันนี้ก็สิเป็นนี่ได้ครับนี่อันนี้ก็เป็น ตู้อบครับตัวนี้ ตู้อบก็สิมีนาทีครับเก้าสิบนาทีจังซี่ ปึ๊บแล้วก็อันนี้ กดปึ้ง แต่นี่มันบ่ทันมีฝาเนาะมันโซ่อยู่ครับผม อันนี้ก็สิมีอีกตู้นึงครับนี่ ก็สิเป็นตู้นี้ กดตัวนี้ มันมีฝาแล้วก็กดปึ้ง นี่ครับอันนี้มีหอดเตารีดด้วยพี่น้องพี่ อันนี้ที่รีดผ้าพ่อ นี่เตารีดเพิ่นให้ยืมให้ยังครับอันนี้ก็ บ่ได้เสียเงินครับตัวนี้ อันนี้ก็รีดผ้าห่มผ้าห่มนี่แต่บาโอเฮ็ดบ่เป็นหรอกครับตัวนี้แต่เขาเฮ็ดแนวใด อันนี้ก็สิ ลูกชายสิให้ใส่แฟบได้บ่พี่น้องเดี๋ยวเด้อสิเตรียมให้ลูกชาย ขึ้นใส่แฟบก่อน ลูกชายสิใส่แฟบเด้มันเป็นแผนกเดียวกันเด้นี่แยกแผนกกันเด้นี่ บ่าวอุบลเป็นแผนกแยกผ้าลูกชายใส่แฟบไปซั่น อ่าสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับเออมาช่วยพ่อซักผ้านะลูกวันนี้เนาะ เยี่ยมมากลูกนี่แหละลูกชายเก่งๆแต่พี่น้องเอ้ย คนแห่ผู้ดีที่ยังนี่ ลูกชายใหญ่ไปเตะบอลครับ คือเก่าเหรอครับผม อ่าให้พ่อบอกไหมว่ายังไงหรือจำได้อยู่
จำได้
นานโอ้ฉลาดขึ้นอย่างนี้หมอนี่ เบิ่งทีละพี่น้องเอ้ย มาซักผ้าช่วยพ่อว่าซั่น เมื่อนี้เนาะทำภารกิจเร่งด่วนใช่ไหมลูก เออนั่นแหละ ภารกิจอันใหญ่หลวง เออนะถูกต้องครับลูกเออโอ้หมอนี่จำดีตัวนี้ อ่ากี่ฝาเนาะที่พ่อสอนน่ะ นี่ก็ปรับพนุ่มเนาะพี่น้องเนาะอืม เออโอ้เก่งเก่งเก่งลูกไส้ก็ได้ ได้ย้อนอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ว่าลูกไส้ก็ได้ เอาสองบอกลูกโอ้พ่อไม่บอกเนาะไฟรู้อยู่ใช่ไหม นี่แหละครับสอนให้เพิ่นเว้าอีสานอยู่เพิ่นก็เว้ายังบ่เป็นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตรงข้ามลูกเออนั่นแหละครับถูกต้อง ก็เลยให้เว้าไทยนำเพิ่นว่าซั่นก็เลย เว้าอีสานเพิ่นก็บ่เว้าบ่เป็นเนาะผมก็เงิดอยู่ดอกผมก็เว้ากับแม่เพิ่นก็เว้าแต่อีสานนี่แหละพี่น้อง แต่เว้านำลูกเว้าไทยเนาะถือจังว่าให้เพิ่นคล่องภาษาไทยแหน่จักหน่อยแม่นบ่ลูก อ้าวเสร็จแล้วต่อไปนะลูกนะ ต่อไปอีกถูกต้องครับผม นั่นแหละ ลูกชายก็เก้าปีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ได้ย้อนแล้ว เรียนหนังสืออยู่ปสามแล้ว พี่น้องเอ้ย นั่นล่ะครับโรงเรียนอยู่เมืองนี้เขามี มันจะมีปเก้าเด้พี่น้องปอันปสามแล้วแล้วเรียนฮอดฮอดปหกบ่ครับปหกแล้วก็สิไปต่อ อันอีกสามปีครับผมก็สิซ้ำมหกบ้านเฮานั่นล่ะครับผม ก็สิเป็นแต่ลูกชายผมตอนนี้อยู่ปสามผู้ใหญ่อยู่ปเก้าครับผม ปีหน้าเพิ่นก็สิได้ไปเรียนอีกสามปีก็คือบ้านเฮาก็คือต่อมสี่มห้ามหกกันเนาะครับผมก็สิประมาณนั้นล่ะครับผม อืม อันฝั่งนี้ใส่สักสามก็ได้ลูกเพราะว่าผ้ามันเยอะมันจะได้หอมๆลูก สองสองแล้วใช่ไหมครับ อ่าใส่กันหนึ่งเด้อบักหลาเด้อ เออนั่นแหละเยี่ยมมากลูก นี่เก่งมาก แต่ย้อนเด้พี่น้องใส่หน่อยนี่ สุดยอดเลยครับผม นี่ละ ครับผม แม่เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวอยู่เทิงบ้านเพิ่นล่ะครับเฮ็ดไข่พะโล้ว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อนี้ วันนี้กินไข่พะโล้เนาะลูกเนาะ เออ วันนี้ต้องกินไข่พะโล้บำรุงไข่หน่อยกับหมูพะโล้ว่าติ เนาะเก่งเด้ลูกชายน้อยนี่เห็นบ่ นี่แหละครับ เขาให้จองได้ตลอดครับเครื่องเครื่องอันนี้ว่าแต่ว่างครับผมว่าแต่บ่มีผู้ใดมีตัวจองจองอยู่หั่นก็มาซักยามใดก็ได้ครับว่าแต่เป็นเวลาของเพิ่นนะครับ ของบักสีดาเพิ่นก็มาซักคือกันครับผม ค่าไฟค่าหยังก็บ่ได้เสียดอกครับเขาก็รวมนำนำหมู่บ้านนี่แหละครับ บ่เกี่ยวกับที่ว่าอยู่ห้องเฮาครับผม อันนี้ก็สามก็ได้ลูกเพราะว่ามันผ้าเยอะครับผม เออนั่นแหละ ยอด สุดยอดไปเลย เดี๋ยวเนาะพี่น้อง อ้าว อ้าวลูกกดเลยครับกดเลยที่พ่อสอนนะลูกจำได้ใช่ไหมครับ เด้เพิ่นนี่นะครับลูกชายหน่อยก็มาซอยตลอดครับผมซอยเวียกซอยงานเก่งเก่งยังวะ ได้ย้อนครับผม กด สี่สิบครับผม เออนั่นแหละลูกเออไม่เอาน้ำตกนะลูกเออนั่นแหละนั่นแหละครับถูกต้องแล้วลูกโอ้เก่งเก่ง นั่นแหละครับผม นั่นเป็นอันเสร็จพิธีเละเอ่อ นี่แหละครับผมภารกิจเร่งด่วนนะครับเนาะล้างมือดีได้อบักหลาเด้อ นี่เด้ครับน้ำ โอ้บ่าวอุบลสิบอกสู่ฟังน้ำสวีเดนนี่กินได้เด้อพี่น้องนี่ เดี๋ยวนี่นี่ครับมันสิมีน้ำร้อนกับน้ำเย็นครับผม อยู่บ้านเฮานี่ไปซื้อน้ำกินเนาะครับเนาะแต่อยู่นี่บ่ได้ซื้อกินได้อพี่น้อง อยู่นี่กินได้เลยครับผมอันนี้เป็นอันก็สีน้ำเงินก็คือน้ำเย็นครับผมสีแดงคือน้ำร้อนแต่น้ำร้อนนี่กินบ่ได้เด้อพี่น้อง น้ำร้อนกินบ่ได้ครับน้ำร้อนกินได้แต่น้ำเย็นครับผม บ้านเฮาได้ซื้อน้ำกินเนาะพี่น้องเนาะอยู่พี่บ่ได้ซื้อแล้วเปิดกินในก๊อกเลยครับผม คือก็นี่แหละครับเพิ่นมาบ่าววนใหม่ใหม่ก็บ่ฮู้จักแล้วเดี๋ยวเอาน้ำร้อนไปต้มมาม่าอันซุ่มหัวหน้าของสีดาเพิ่นว่าโอ้ยเจ้าไปต้มมาม่าบ่ได้เด้กินบ่ได้เด้น้ำร้อนว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> บ่าววนก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะก็เลยนี่แหละครับนี่เสร็จแล้วอ้าวเช็ดมือใช่ไหมลูกเอากระดาษเช็ดมือนะลูกนะ เออนั่นแหละโอ้ถึงอยู่ของแท้ นี่แหละครับผม เสร็จนี่เลยครับภารกิจเริ่มปั้นแล้วครับผม ภารกิจเร่งด่วน เมียสั่งมาครับผม เมียสั่งลุย